ทุกคนดูกระดูกสันหลังข้อที่สาม สี่ ห้าถูกกดทับเส้นประสาททำให้เกิดอาการปวดหลัง ร่วมกับปวดก้น ปวดขาจนกระทั่งฝ่าเท้าชาและเย็น อย่าเสียเงินไปมากกว่านี้ ปวดหลังไม่ต้องรักษา มีวิธีหนึ่งที่ทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องกินยา ปวดหลังทำไมถึงคิดจะไปนวด ร่วมกับปวดก้น ปวดขายังมีคนใช้สูตรชาวบ้านอีก ลองฟังคุณหมอพูดดู
ดูสิ ปัญหาหลังของคุณมันรุนแรงมากแล้วนะ กระดูกสันหลังข้อที่สาม สี่ ห้ากดทับเส้นประสาท ทำไมเพิ่งมา
กลัวเสียเงินเหรอ ปล่อยไว้นาน ทนไว้อย่าปล่อยให้เสียเวลาแบบนี้
แม้ก็แค่เงินเท่านี้ คุณว่าคุ้มไหม
อ้อยังต้องใช้เงินมากอีก
ปวดหลังอย่าปล่อยไว้เรื่อยๆ ใครยังไปนวดอยู่ ใครยังกินยากันเป็นกำกำ ใครยังใช้สูตรชาวบ้านอยู่ คนที่หลังไม่ดีนะ ฟังฉันเถอะ ฉันจะสอนวิธีหนึ่งให้คุณ ถ้าคุณจะเลื่อนผ่านไป ฉันก็ไม่ห้าม เพราะคนที่ถูกความเจ็บปวดหลังทรมานคือคุณ ปวดก้นปวดขา ฝ่าเท้าชาและเย็น คือคุณไม่ใช่ฉัน ที่นี่นะ ฉันอยากเตือนเพื่อนๆที่ปวดหลังว่า สามข้อ ข้อแรกอย่าปล่อยไว้นาน ถ้าข้อกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาท เสียใจทีหลังก็สายไป ข้อสองหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน หายเองไม่ได้ อย่าละเลยไม่สนใจ ข้อสามอย่าไปนวด และอย่าใช้สูตรชาวบ้าน ความจริงการปรับสมดุลอาการปวดหลัง มันไม่ยากเลย
เจ็ดแปดพันรักษาหลังได้ไหม
ไม่ได้
งั้นหนึ่งสองหมื่นบาทล่ะ
ก็ยังไม่ได้
แล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะรักษาได้
สบายใจได้ไม่ต้องเจ็ดแปดพัน ไม่ต้องหนึ่งสองหมื่น มีวิธีหนึ่งง่ายๆ ที่จะช่วยคุณได้ในอนาคต ประหยัดเงินหลายพันหลายหมื่น คุณลองดู ให้ตัวเองได้คำตอบ ปวดหลังนะ ทาแบบนี้ คุณปวดหลังมาสามปี กล้ามเนื้อหลังล้า หรือว่าห้าปี ปวดก้นนี้ รวมถึง ปวดขาขาชา หรือว่าก้มไม่ได้ เดินไม่ออก ทำงานไม่ได้ นั่งยองๆไม่ได้ คุณลองมันดู ดีหรือไม่ ลองแล้วจะรู้
ฉันต้องการเจลบรรเทาปวดหลังของโรงพยาบาลกรุงเทพ
คุณต้องการเยอะขนาดนี้ทำไม
แม่ผมปวดหลังรวมกับปวดขาชา ตอนนี้ทำงานตามปกติไม่ได้
คุณไม่ต้องซื้อเยอะ มันพัฒนาเฉพาะสำหรับหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน กล้ามเนื้อหลังล้า และปัญหาอื่นๆ ดีหรือไม่ คุณลองก่อน ใช้เองแล้ว แล้วค่อยมาบอก ทานิดหน่อย สารสกัดบำรุงหลังเข้มข้น ส่งผ่านพลังงานอินฟราเรดไกล ซึมเข้าถึงส่วนลึกของกระดูกสันหลัง ปรับสมดุลอาการเปรี้ยวชา และปวดของหลัง คุณใช้ก่อน แล้วจะรู้ ถ้าคุณคิดว่า ทานิดหน่อยไม่หายหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน ทานิดหน่อยไม่หายปวดหลังปวดขาปวดก้น ทานิดหน่อยไม่หายก็ไม่ได้ เดินไม่ได้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ เจลบรรเทาปวดหลังของโรงพยาบาลกรุงเทพของเรา ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกา ทั้งครอบครัวใช้ได้ ถ้าคุณมีอาการบ่อยๆ ปวดหลังปวดขา ปวดก้นงอตัวไม่ได้ เดินไม่ได้ ลองมันดูได้ ตอนนี้โรงงานเปิดช่องทางสีเขียว คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด
แต่ราคานี้ยังคิดว่าแพงเหรอ งั้นคุณก็เลื่อนไปเลย เจลบรรเทาปวดหลังของโรงพยาบาลกรุงเทพราคาครั้งนี้ ต่ำจนไม่น่าเชื่อ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด ไม่มีขั้นตอนกลางเพิ่มราคา ส่งตรงจากโกดังถึงมือคุณ ถ้าคุณบอกว่าปวดหลังร่วมกับ ปวดก้นปวดขา ฝ่าเท้าชาและเย็น